ซูถิงศึกษาในโรงเลี้ยงม้า ซูถิงเป็นคนในสมัยราชวงศ์ถังตอนต้น บิดาของเขาเป็นขุนนางในราชสำนัก ดังนั้นในวัยเด็ก ซูถิงจึงมีชีวิตอยู่อย่างสุขสบาย พออายุได้ เจ็ดถึงแปด ขวบ บิดาได้ส่งให้เขาเข้าเรียนในโรงเรียน เขามีความตั้งใจศึกษามาก เพียงไม่กี่ปี ก็รู้จักตัวหนังสือได้ไม่น้อยไปกว่าพี่ชายของเขา ในขณะที่ซูถิงกำลังมีชีวิตอย่างราบรื่นสุขสบายนั้น เคราะห์ร้ายได้มาถึงเขาโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว วันหนึ่งมีหมอดูคนหนึ่งได้มาที่บ้าน แล้วได้ดูดวงชะตาชีวิตให้กับคนทั้งบ้าน หลังจากนั้นหมอดูได้กล่าวกับบิดาของซูถิง ราวกับว่าสิ่งที่จะกล่าวต่อไปจะต้องเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่า ขออภัยที่นักบวชอย่างอาตมาจะต้องกล่าวความจริง ลูกชายคนนี้ของท่าน มีหน้าตาอัปลักษณ์ วันเดือนปีเกิดก็ไม่เป็นมงคล ในอนาคตข้างหน้า ลูกชายท่านคนนี้จะต้องก่อภัยพิบัติอันใหญ่หลวงขึ้นกับครอบครัวของท่าน จนครอบครัวของท่านต้องฉิบหายวายวอด เนื่องจากบิดาของซูถิงเป็นคนที่งมงายอย่างมาก เมื่อได้ยินหมอดูกล่าวออกมาน่ากลัวอย่างนี้จึงเกิดความตกใจอย่างมาก และรีบเอ่ยถามหมอดูอย่างร้อนรนว่า คุณหมอ คุณหมอช่วยดูว่ามีวิธีใดที่จะสะเดาะเคราะห์ได้บ้าง คุณหมอกรุณาช่วยให้คำแนะนำด้วย หมอดูกลอกในตาไปมา ในปากก็ท่องบทพึมพำ สักครู่จึงกล่าวต่อไปว่า วิธีที่จะสะเดาะเคราะห์นั้นมีอยู่ แต่ว่าอาตมาไม่สามารถจะแพร่งพรายความลับแห่งฟ้าให้ท่านฟังได้ อาตมาต้องขอลาไปก่อน เมื่อบิดาของซูถิงเห็นหมอดูจะจากไป จึงยิ่งแสดงความตระหนกตกใจ ให้เห็นเหมือนกับว่าภัยพิบัติกำลังจะมาถึง รีบดึงตัวหมอดูเอาไว้ แล้วได้เอาเหล้ายาปลาปิ้ง มาเลี้ยงดูพร้อมกับได้นำเงินหนึ่งร้อยตำลึงมามอบให้กับหมอดู เมื่อหมอดูเห็นเงินจำนวนมากเช่นนั้น ในตาก็ลุกวาว และหันมา กล่าวกับบิดาของซูถิงอย่างจริงจังว่า อาตมาได้รับเงินจากท่าน อาตมาจึงจำต้องสะเดาะเคราะห์ให้กับท่าน และเนื่องจากได้รับการต้อนรับด้วยดี อาตมาจึงหมด อาตมาจึงสมควรที่จะเปิดเผยความลับแห่งฟ้าให้ท่านทราบ ถ้าท่านคิดจะขจัดปัดเป่าเคราะห์ร้ายแล้ว ท่านจะต้องตัดความเป็นพ่อเป็นลูกกับเด็กคนนี้เสีย บิดาของซูถิงหลงเชื่อคำพูดโกหกของหมอดู โดยปราศจากข้อสงสัย จึงได้ตัดความเป็นพ่อเป็นลูกกับซูถิง และได้ไล่ให้ซูถิงไปอยู่กินหลับนอนในโรงเลี้ยงม้ากับคนเลี้ยงม้า ดังนั้นซูถิงจึงได้เปลี่ยนสภาพจากนายน้อยไปเป็นเด็กรับใช้ เสมือนกับได้ตกจากสวรรค์ไปลงนรกป่านนั้น ซูถิงรู้สึกเศร้าโศกเสียใจอย่างมาก และได้แต่ร้องไห้คร่ำครวญทั้งวันจนเสียงแหบแห้ง แต่บิดาที่งมงายและใจร้ายของเขาก็หาได้ใจอ่อนเปลี่ยนแปลงความคิดแต่อย่างใดไม่ คนเลี้ยงม้ารู้สึกเห็นใจในโชคชะตาของซูถิงอย่างมาก เขาจึงยังคงเรียกซูถิงว่านายน้อย และคอยปลอบโยนเขาอยู่เสมอๆ อีกทั้งให้ซูถิงทำงานแต่น้อย อย่างไรก็ตาม ซูถิงก็มักจะนั่งซึมอยู่คนเดียวในโรงเลี้ยงม้า เย็นวันหนึ่ง คนเลี้ยงม้าได้ยินเสียงร้องไห้ของซูถิงอีก เขาเกิดความสงสารซูถิงอย่างจับใจ จึงได้เดินเข้าไปใกล้ และได้เล่านิทานให้ฟังเป็นการปลอบโยนว่า ในสมัยก่อนมีหมอดูคนหนึ่ง ได้ทำนายดวงชะตาของพี่น้องสองคนที่ต่างมารดากัน โดยหมอดูได้ทำนายว่า ชะตาของพี่ชายได้ถูกกำหนดไว้แล้วว่าต้องเป็นจองหวน ส่วนชะตาชีวิตของน้องชายก็ได้ถูกกำหนดไว้แล้วเช่นกัน ว่าจะต้องเป็นขอทาน ดังนั้น บิดาจึงรักใคร่เอ็นดูพี่ชายอย่างมาก ไม่ว่าพี่ชายขออะไรก็ต้องได้สิ่งนั้น ในทางกลับกัน ผู้เป็นน้องชายกลับได้รับการปฏิบัติจากบิดาอย่างทารุณโหดร้าย เขาต้องไปตัดฟืนและดูแลฝูงวัวเป็นต้น เนื่องจากผู้เป็นพี่ชายคิดว่าชะตาชีวิตของตนได้ถูกลิขิตไว้แล้วว่าจะต้องได้เป็นจอหงวน ดังนั้นในวันหนึ่งๆจึงเอาแต่กินเหล้าเล่นการพนัน ยกพวกต่อยตีกันและกระทำสิ่งเลวร้ายต่างๆโดยไม่ยอมอ่านหนังสือศึกษาหาความรู้ ส่วนผู้เป็นน้องชายกลับทำงานของตนไปเงียบๆในเวลากลางวัน และมานะบักบั่นอ่านหนังสือศึกษาหาความรู้ในตอนกลางคืน ต่อมาผู้เป็นน้องชายสอบได้ตำแหน่งจอหงวน ส่วนผู้เป็นพี่ชายนั้นเนื่องจากเอาแต่เล่นการพนันจนเป็นนิสัย ในที่สุดจึงตกอยู่ในสภาพบ้านแตกสลายขาด และต้องกลายเป็นขอทาน เพราะไม่มีวิชาความรู้พอที่จะประกอบการงานใดๆ เมื่อคนเลี้ยงม้าได้เล่านิทานจบลง เขาได้กล่าวให้กำลังใจซูถิงว่า นายน้อย อย่าไปเชื่อคำโกหกตอแหลของหมอดูเป็นอันขาด เรื่องราวต่างๆ ย่อมอยู่ที่คนเป็นผู้กระทำ คนย่อมสามารถเอาชนะธรรมชาติได้ ขอแต่เพียงให้มีจิตใจแน่วแน่ มุ่งหวังความก้าวหน้า และมีความพยายามอย่างไม่ลดละ ย่อมสามารถประกอบการงานที่มีประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติได้ นายน้อย ทำไมไม่เอาเวลาที่มีอยู่ อ่านหนังสือศึกษาหาความรู้เสียบ้าง ถ้ามัวแต่ร้องห่มร้องไห้ทั้งวันอย่างนี้ จะเกิดประโยชน์อะไรเล่า คำพูดซึ่งออกมาจากใจจริงของคนเลี้ยงม้าดังกล่าว ทำให้ซูถิงเกิดความรู้สึกสะเทือนอารมณ์อย่างลึกซึ้ง เขาจึงได้ตัดสินใจว่าจะต้องประกอบการงานเพื่อประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติต่อไปในภายหน้าให้ได้ นับแต่วันนั้นเป็นต้นมา เสียงอ่านหนังสืออันดังกังวานได้เข้าแทนที่เสียงคร่ำครวญร้องไห้ในเวลากลางวัน ซูถิงจะช่วยคนเลี้ยงม้าทำงานบ้าง พอมีเวลาว่างก็จะอ่านหนังสือในโรงเลี้ยงม้า ส่วนในเวลากลางคืนนั้น เนื่องจากในโรงเลี้ยงม้าไม่มีตะเกียง เขาจะก่อเตาในโรงเลี้ยงม้าให้ลุกสว่างโชติช่วง และอาศัยแสงไฟจากเตาไฟอ่านหนังสือ แม้ว่าสภาพของการอ่านหนังสือในโรงเลี้ยงม้าจะเทียบไม่ได้กับการอ่านหนังสือในโรงเรียนก็ตาม กล่าวคือ แม้ยุงและแมลงวัน ซึ่งมีอยู่ค่อนข้างมากในโรงเลี้ยงม้า ได้กัดมือและเท้าของซูถิงจนบวมเป่งก็ดี หรือมูลม้าที่ส่งกลิ่นเหม็นจนทำให้เวียนศีรษะก็ดี แต่ซูถิงหาได้เป็นทุกข์หรือย่อท้อแต่อย่างใดไม่ อุปสรรคเหล่านี้กลับทำให้เขาฮึกเหิม ต่อสู้และเพียรพยายามศึกษาหาความรู้มากยิ่งขึ้น เพียงระยะเวลาไม่กี่ปีเท่านั้น เขาได้อ่านคัมภีร์หกเล่มจนจบ พร้อมกับได้อ่านตำราอื่นๆ และได้เริ่มต้นฝึกหัดเขียนบทกวีนิพนธ์บ้างแล้ว อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่ซูถิงกำลังปัดกวาดห้องโถงอยู่นั้น เนื่องจากความเผลอเรอเป็นเหตุ ให้กระดาษแผ่นหนึ่งตกลงมาจากตัวของซูถิง บังเอิญที่แขกมาเยี่ยมบ้าน ได้เก็บกระดาษแผ่นนั้นขึ้นมาอ่าน ซึ่งกระดาษแผ่นนั้นได้เขียนบทกวีนิพนธ์บทหนึ่ง มีชื่อว่า เด็กรับใช้ผู้น่าเกลียด มีอยู่บทหนึ่งเขียนเป็นความว่า สิบนิ้วประดุจดั่งแท่งหมึก สองหูประดุจดั่งช้อนแกง เมื่ออ่านจบลงแขกผู้นั้นคิดในใจว่า เด็กคนนี้หน้าตาน่าเกลียดจริงๆ นิ้วมือทั้งสิบช่างหยาบและดำเหมือนกับแท่งหมึกเสียจริง ส่วนใบหูทั้งสองข้างก็กางมากเหมือนช้อนตักน้ำแกง บทกวีนี้เขียนได้ไม่เลวเลย เข้าใจพรรณนาได้อย่างเหมาะสมน่าฟังยิ่งนัก เมื่อบิดาของซูถิงออกมาต้อนรับแขกผู้นั้น แขกจึงได้ชี้มือไปที่ซูถิงพร้อมกับกล่าวว่า เด็กคนนี้แม้หน้าตาจะดูอัปลักษณ์ แต่กลับสามารถเขียนบทกวีได้ดี สมดังคำกล่าวที่ว่า คนไม่อาจตัดสินใจได้ด้วยรูปร่างหน้าตา ทะเลไม่อาจหยั่งได้ด้วยน้ำอันน้อยนิด ข้าพเจ้าคิดว่าเด็กคนนี้ต่อไปจะต้องมีอนาคต ท่านควรที่จะอบรมเขาให้ดีเชียว แขกผู้นั้นได้ส่งบทกวีให้บิดาของซูถิงดู เมื่อบิดาของซูถิงได้อ่านดูแล้ว มีความรู้สึกเช่นเดียวกับแขก ว่าบทกวีเขียนได้ดีจริง แต่รู้สึกประหลาดใจ ตั้งแต่นั้นมา บิดาของซูถิงได้เปลี่ยนความคิดเห็นไปบ้าง โดยยินยอมให้ซูถิงไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนได้ แต่ยังคงตัดความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกกับซูถิงอยู่ และยังคงให้ซูถิงกินอยู่หลับนอนกับคนเลี้ยงม้าต่อไป เนื่องจากซูถิงได้ประสบกับความทุกข์ยากมามากพอสมควร ดังนั้นเมื่อมีโอกาสเข้าเรียนในโรงเรียนอีกครั้ง เขาจึงขยันหมั่นเพียรศึกษาเล่าเรียนยิ่งกว่าที่ผ่านมา เมื่อมีอายุเพียง ยี่สิบ ปี เขาได้กลายเป็นนักอักษรศาสตร์ที่มีชื่อเสียงของสมัยนั้น